เคยไหมเดินบนฟุตบาทแล้วเจอบล็อกปูทางเท้าที่มันโยกเยกหรือว่าแย่กว่านั้นเนี่ยเหยียบไปแล้วน้ำกระเด็นเปียกเต็มรองเท้าแล้วฟุตบาทที่มีปัญหาเนี่ยเกิดจากอะไรวันนี้เราพาไปดูกันค่ะอย่างแรกเป็นเรื่องของการรับน้ำหนักที่เกินขนาดค่ะการมีรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาวิ่งบนฟุตบาทเนี่ยก็มีส่วนเหมือนกันนะคะแล้วต่อมาก็คือการใช้วัสดุที่ไม่ได้มาตรฐาน
หรือว่า เดี๋ยว ค่ะ คะ
และการทรุดตัวของพื้นดินค่ะ แล้วจะทำยังไงให้ฟุตบาทแข็งแรงใช้ได้นาน
ใช้
อย่างแรกก็ต้องทำโครงสร้างใต้ฟุตบาทให้แข็งแรงก่อนค่ะ เช่น การบดอัดดินให้แน่นก่อนปูพื้น หรือว่าการใช้คอนกรีตเสริมเหล็กรองรับเพื่อเพิ่มความทนทานค่ะ ต่อมาก็ต้องใช้วัสดุให้เหมาะสมกับพื้นที่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกประเภทวัสดุของพื้นฟุตบาทให้ตรงตามประเภทพื้นที่ และการเลือกใช้วัสดุที่รองรับกับสภาพแวดล้อมค่ะ สุดท้ายต้องมีการบำรุงรักษาและซ่อมแซมอย่างสม่ำเสมอค่ะ ฟุตบาทที่ดีเนี่ยไม่ใช่แค่ทางเดินนะคะ แต่เป็นเรื่องของความปลอดภัยและคุณภาพชีวิตของทุกคน ถ้าออกแบบและก่อสร้างอย่างถูกต้อง ใช้วัสดุที่เหมาะสม แล้วก็ดูแลรักษาอย่างต่อเนื่องเนี่ย ปัญหาฟุตบาทก็จะลดลง เมืองก็จะน่าอยู่ขึ้นค่ะ และทางสยามลวดเหล็กเองก็มีตะแกรงเหล็ก wiremesh สำหรับคอนกรีตเสริมเหล็กที่ช่วยเพิ่มความแข็งแรงของพื้นทางเท้า มีมาตรฐานมอกทั้งแบบธรรมดาและแบบข้ออ้อย มั่นใจได้เลยค่ะว่ามีคุณภาพทนทาน แล้วก็ปลอดภัยต่อการใช้งานค่ะ